สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการระบายภาพมืดลงโดยใช้โปรแกรม Photoshop กันนะคะ วิธีแรก เราก็ไปที่ไฟล์ จากนั้นกด Open นะคะ เพื่อหารูปภาพที่เราจะทำการระบายภาพให้มืดลงค่ะ เราก็เลือกหารูปภาพเลยนะคะ ค่ะ เมื่อได้รูปภาพแล้วเราก็ Open ภาพมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ย่อขยายรูปภาพมานะคะ โดยใช้เครื่องมือ Move นะคะ ลากรูปภาพลงมาค่ะ จากนั้นเราก็กดไฟล์ New นะคะ แล้วก็ตั้งค่าหน้ากระดาษเป็น แปดร้อยคูณหกร้อย พิกเซลนะคะ แล้วตรง Background Content นะคะ ก็ตั้งเป็น Transparent ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วจากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Move นะคะลากออกมาค่ะ แยกกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เครื่องมือ Move นะคะ ลากรูปภาพนะคะ เข้าไปในรูปที่เราสร้างมาอีกอันนึงเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จัดให้พอดีกันกับขอบที่เราตั้งมานะคะ เราจะทำการเปรียบเทียบระหว่างภาพต้นฉบับกับภาพที่เราได้ระบายภาพให้มืดลงนะคะ เครื่องมือที่เราจะใช้กันในวันนี้ก็คือเครื่องมือ Burn Tool ค่ะ แล้วกดไปที่เครื่องมือเลยนะคะ จากนั้นเราก็มากำหนดขนาดหัวแปรงตรงด้านนี้ค่ะ เราก็จะเลือกภาพ สิบเก้า ค่ะ เอาหัวใหญ่สุดค่ะ จากนั้นเราก็ปรับขนาดนะคะ ในที่นี้เราก็จะตั้งสักประมาณ หกสิบ ค่ะ เพื่อให้ขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ Enter ค่ะค่ะ พอได้ขนาดแล้วนะคะ เราก็มาระบายเลยค่ะ ระบายตรงที่เราอยากจะให้มันมืดลงนะคะ อย่างเช่นเราจะเอารูปนี้นะคะ เราก็เน้นๆที่รูปนี้ค่ะ กดเน้นๆลงไปเลยนะคะ เพื่อให้ภาพของเรามืดลงค่ะ ถ้าเราจะทำทั่วภาพเราก็ละเลงยาวนะคะ กดเมาส์หนึ่งครั้งแล้วลากยาวไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ภาพของเราก็จะมืดลง ถ้าเราอยากให้มืดอีกแค่นี้ยังไม่พอใช่ไหมคะเราก็ปล่อยเมาส์ค่ะ แล้วเราก็กดลากลงไปใหม่ เห็นไหมคะ ภาพก็จะดำมากยิ่งขึ้นค่ะ เราก็ระบายลงไปเลยค่ะ ให้ทั่วทั้งภาพ ยิ่งเราระบายมากเท่าไหร่นะคะ ภาพของเราก็ยิ่งเข้มขึ้นมากเท่านั้นนะคะ เนี่ยเราละเลงจุดไหนจุดไหนนะคะ จุดนั้นก็จะยิ่งดำนะคะ คือเป็นการเน้นนะคะ เราก็ระบายให้ทั่วภาพเลยค่ะ ตามที่เราต้องการจะทำนะคะ เราอยากจะให้ภาพดำ เราก็ปล่อยเมาส์แล้วเราก็ระบายลงไปใหม่ค่ะ เห็นไหมคะ สองภาพนี้ก็มีความแตกต่างกันแล้วค่ะ จากภาพ ภาพแรกคือภาพสดนะคะ ภาพจริงค่ะ ต้นฉบับเลยนะคะ และส่วนทางขวามือนี้คือภาพที่เราได้ทำการระบายให้มืดลงนะคะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่ทำการระบายภาพให้มืดลงค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ